ยำแซลมอนปลาร้านะครับ ยำใส่น้ำปลาร้าเนาะครับ นี่เห็นไหม สีสันน่าทานมากนะครับ ก็มีแซลมอนนะครับ สวัสดีนะครับทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะพามาทำยำแซลมอนใส่ปลาร้านะครับ ก็วันนี้ก็จะมีตัวนี้ด้วยนะครับ ทะเลรวมด้วยนะครับ ก็มีกุ้งลวกนะครับ หอยแมลงภู่นะครับ แล้วก็ปลาหมึกนะ อันนี้ลวกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีเหมือนเดิมนะฮะ ก็จะมีนี่ มะม่วงนะครับ แอปเปิลเขียว ต้นหอม ผักชีนะครับ แล้วก็แครอทนะ หั่นฝอย แล้วก็หอมหัวใหญ่นะครับ แล้วก็มีตัวนี้นะฮะ ก็คือข้าวโพดอ่อนนะ ข้าวโพดหวาน นี้มานะครับ จะเป็น smoked salmon นะครับ ก็ที่นี่มันก็ไม่แพงนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณสัก 2 เหรียญนิดๆนะ ปลาแซลมอน ปลาอะไรต่างๆ นี่ไม่แพงนะครับ คุณจะใช้แบบแซลมอนสดเลยก็ได้นะ หรือ smoked salmon ก็ได้นะครับ วันนี้ผมจะใช้ smoked salmon นะครับ นี่ แบบนี้เลยนะครับ เนื้อแดงๆเลยนะครับ นี่ อร่อยนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็สไลด์บางๆเนาะ นี่ อันนี้คือ smoked salmon นะครับ เห็นไหมครับ ผมก็สไลด์บางๆแบบนี้ไว้นะครับ นี่ แบบนี้นะ น่ากินนะครับ แดง เป็นแซลมอนสดก็มีนะครับ ก็เอามาใช้ยำได้นะ วันนี้ผมจะยำใส่แบบปลาร้านะ น้ำยำแบบแซลมอน ยำแบบใส่น้ำปลาร้านะครับ ผมทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับน้ำยำสำหรับใส่ปลาร้านะครับ นี่ก็คือ smoked salmon นะครับ ก็เหมือนเดิมนะ ก็ไม่ยากนะครับ ก็เดี๋ยวเอาของทุกอย่างนะครับที่เรามีอยู่นะครับ ลงไปนะ วันนี้แดดดีนะ ข้างนอกก็มีเสียงรถเสียงอะไรหน่อยนะครับ เพราะว่าผู้คนออกไปข้างนอกกันนะ แดดดีวันนี้นะ เห็นไหมครับ อย่างอื่นนะครับ ผมก็ใส่แบบนี้เลยนะฮะ นี่ เรียบร้อยนะครับ ตัวแซลมอนนี้อย่าเพิ่งเอาใส่นะ เดี๋ยวเราเอาไปใส่ตอนขณะทำเสร็จแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวใส่ลงไปมันจะเละเนาะ นี่นะครับ ก็แบบนี้นะ ทำเหมือนเดิมง่ายๆนะครับ เพราะว่าของทุกอย่างเราทำสำเร็จแล้วนะครับ น้ำยำนะ ผมก็จะใช้น้ำยำที่ผมทำสำเร็จนะครับ ช่วยนะครับ นี่ก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็น้ำปลาร้านะครับ ที่ผมต้มไว้แล้วนะครับ สูตรน้ำปลาร้าทำยำทำส้มตำนะครับ สองอย่างรวมกันเนาะ ก็จะได้แบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับ จานนะครับ ผมก็จะใส่แบบนี้ เอามะม่วงนะครับใส่ลงไป นะ มะม่วงนะครับใส่มะม่วงลงไปนะ นี่ ให้มีสีสันน่ารับประทานนะครับ ตัวของแอปเปิลเนี่ยก็หั่นซอยแล้วก็แช่น้ำเกลือหรือน้ำมะนาวไว้ได้นะครับเพื่อไม่ให้มันเปลี่ยนสีเนาะ ก็นี่ โรยด้วยนี่หน่อยนึงนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ต้นหอมผักชีนิดหน่อยนะครับ หลังจากนั้นนะเราก็ หั่นข้าวโพดนะลงไป วันนี้เราใช้ข้าวโพดหวานนะครับอร่อยมากนะครับนี่ หั่นแบบนี้เลยนะแบบสดๆกันเลยแบบนี้เลยนะครับนี่ ก็อาจจะไม่ทำมัดทำแมงนะเพราะว่า ครัวมันเล็กนะครับวันนี้ผมอยู่บ้านนะครับหยุดนะก็ทำครัวกินในบ้านนะครับนี่แบบนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับนี่ ก็ได้แบบนี้นะนี่นะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ ก็ แบบนี้เลยนะครับเป็นน้ำปลาร้านะครับอันนี้ ใส่ซีฟู้ดเหมือนเดิมนะครับหรือจะทำแต่แซลมอนอย่างเดียวก็ได้นะครับหรืออย่างอื่นก็ได้ก็แล้วแต่เรานะครับผมบอกแล้วนะว่ามันไม่ตายตัวนะครับสำหรับการทำยำนะครับ น้ำยำนะครับที่ผมทำสำเร็จแล้วนะครับนี่ผมก็ใช้น้ำยำชัยอีวะ <laughs> พูดผิดเนาะใส่น้ำยำประมาณ2 ทัพพีนะครับนี่คือยำ สูตรทำขายนะครับมีในคลิปนะครับเข้าไปดูได้นะครับ ส่วนน้ำปลาร้านะครับอันนี้น้ำผมทำน้ำส้มตำปลาร้าไว้นะครับเดี๋ยวไปดูในคลิปได้นะครับสำหรับส้มตำปลาร้านะก็ใช้ตัวเดียวกันได้หรือจะใช้ปลาร้าทั่วไปที่เราทำอยู่ ทำกินทำต้มได้นะครับ โอเค นี่นะครับ เดี๋ยวขอหลบนี่นิดนึงนะครับเดี๋ยวมันจะไม่เห็นเนาะ ปลาร้าแบบกลิ่นนัวมากนะครับนี่ปลาร้าต้มเองนะครับไปดูคลิปได้นะครับสำหรับคลิปปลาร้าทั้งปลาร้าต้มแล้วก็ปลาร้าส้มตำนะครับ ผมก็จะใส่อยู่ประมาณสัก2 ทัพพี นี่เห็นไหม ทำปั๊บเราก็เอามาทำไว้ขายก็ได้ทำไว้กินก็ได้นะแล้วแต่เราเลยนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ สีสันเห็นไหมน่ารับประทานมากนะครับ เห็นไหมครับนี่ก็ แค่นี้นะครับพอนะครับผมก็จะใส่นี้เหมือนเดิมนะครับลงไปช่วยนิดนึงนะครับ สูตรนี้ที่ให้ไปนะครับตรงนะครับเป๊ะเลยนะครับเอามา ทำขายทำกินก็อร่อยเนาะ อร่อยมาก แซ่บหลาย กินหลายแซ่บหลายกินน้อยแซ่บน้อยนะครับนี่เรียบร้อย แบบนี้นะครับนี่ นะ ยำซีฟู้ดปลาร้าวันนี้นะครับอร่อยมากนะครับนี่ ใครชอบเปรี้ยวนะใส่มะนาวได้นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะบีบน้ำมะนาวข้างหน้าอีกนิดนึงนะ ใส่น้ำมะนาวใส่ลามใส่อะไรได้นะครับนี่ นี่เห็นไหมครับ แซ่บแซ่บแซ่บ นะครับนี่แบบนี้เลยนะครับผมก็จะใส่ในบนของตัวปลานะครับแล้วก็อันนี้ก็ใส่นิดนึงนะครับเพิ่มความสวยงามเนาะนี่ เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะใส่ แซลมอนนะนี่แบบนี้เลยนะครับนี่ลงไป ข้างนอกก็ผู้คนออกไปเที่ยวนะวันนี้เพราะว่า ไอ้นี้เยอะนะครับ เห็นไหมครับโอ้แค่นี้ก็เต็มจานแล้วนะครับไอ้แซลมอนผมใส่ไม่หมดหรอกนะครับเพราะว่ามันเยอะนะ โอเค นี่คือหลังจากนั้นก็โรยด้วย นี่หอมแดงนะ ต้นหอม ผักชีนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับสำหรับยำแซลมอนปลาร้านั่นเองนะครับหรือยำทะเลรวมแซลมอนนะครับก็ สำเร็จได้แบบนี้นะครับชอบนะครับคลิปนี้นะครับกดไลค์นะครับ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ น้ำลายไหลน้ำลายไหลอร่อยมาก